ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่สยามนะคะ ไม่ย้อน แดดได้ ผิวดีมาก เราจะพาไปกินชานมไข่มุกนะคะ แถวสยามนะคะ ทุกคนตอนนี้เรามีเพื่อนมาด้วยสี่คนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปร้านชานมไข่มุก นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินเลียบทางนะคะ ทุกคน คือแบบที่สยามคึกคืนมาก ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านไทเกอร์ เดี๋ยวเราให้ดูหน้าร้านนะคะ อันนี้จะเป็นร้านที่เราจะไปซื้อกันนะคะ อันนี้เราได้แล้วนะคะ เป็นนมเสือพ่นไฟนะคะทุกคน หรือเป็นภาษาอังกฤษว่า Fried Tiger Milk ชื่อไฟแบบวะ free ไม่รู้อะไรสักอย่างนะคะนะคะ ทุกคน อันนี้ อันนี้แก้วละร้อยห้าสิบนะคะ เป็น signature เห็นเขาบอกว่า signature เราจะมาชิม คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีความสุขที่สุดค่ะ เพราะว่าได้กินชานมไข่มุก
เขาบอกให้คนด้วย
โทษเนาะ ทุกคนไข่มุกคือหนึบมากแล้วก็ มันไม่หวานจนเลี่ยนอ่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนลองกิน
ไข่มุกหนึบใช่ไหม อร่อยปะ
อันนี้นะคะเรามาถึงร้าน เอ ที เอ็ม แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสั่งชานมไข่มุกต่อนะคะ ไปค่ะแก้วขนาดเล็กนะคะทุกคน อันนี้เป็นไซส์ S นะ ไซส์ S เท่าไหร่นะ เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
เราสั่งเป็นอะไรนะ milk milk tea bomb คือมันมันรวมทุกอย่างอ่ะทุกคน มันรวมแบบ เออเดี๋ยวลองชิมก่อนลืมลืมแล้วว่ารวมอะไรบ้าง มีไข่มุก
Twisted, tied and turned, but I like the way it hurts.
อร่อย อร่อยมาก คือตรงเนี้ยมันไม่ค่อยหวานมาก ต่อให้เราบอกว่าหวานปกติ แล้วก็ตัวไข่มุกอะค่ะ ตัวไข่มุกมันจะแบบหนึบหนึบหนึบมากด้วย แล้วก็จะมีตัวเป็นแบบอะไรนะวุ้น พวกแบบคล้ายๆเฉาก๊วยแต่ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวให้เพื่อนลองชิม
ถอยหลังกิน พอพอก่อนพอก่อนให้เพื่อนกินไป
ไง รสชาติ
มันหวานแปลกๆว่ะ
มันหวาน
คิดไปเองคนเดียวมั้งอ่ะ
มันหวานหวานน้อยนะกูว่าร้านเนี้ย
หวานน้อยไปถ้าเทียบกับไอ้ไหนเอาแก้วนี้มาเนี่ยเนี่ยถ้าเทียบกับไอ้ไทเกอร์เนี้ย อันอันเนี้ยหวานกว่าอันเนี้ยหวานน้อยกว่า แต่ลิ้นเราอาจจะพังก็ได้นะ
อ่ะ
ปลายทางข้างหน้าเรานี้จะเป็นชานมไข่มุกอีกหนึ่งร้านนะคะ
ร้านนี้ชื่อว่า
มอมา
มอมา
Bubble Tea
มอมา
เดี๋ยวเราจะมาชิมอันนี้กันนะคะ อันนี้เราสั่งเป็นดาร์กโกโก้ซึ่งมันจะเข้มทุกคน เข้ม
ธรรมดาหวานพอเลย
เดี๋ยวเราจะพาไปร้านต่อไป คือไม่รู้ว่ากินมากี่ร้านแล้ว มีเสือพ่นไฟนะคะ แล้วก็มี เอ ที เอ็ม แล้วก็อันนี้ ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ร้านแบร์เฮาส์แล้วนะคะ อันนี้เป็น นมน้ำตาลแดงไข่มุกนะคะ เก้าสิบบาท
ขอชื่อเต็มๆได้ไหม
นมน้ำตาลแดงบวกไข่มุก <laughs> อันนี้คือชื่อเต็ม
อันนี้คือชื่อมัน อ๋อ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมากิน น่ารักมากเลย เราเจาะตรงน้องหมีเลยนะคะ
เฮ้ย โอ้ตรงอื่นตรงไม่จ่อก็ได้ไปจ่อตรงหมีทำไมอ่ะ
แล้วมึงจะทะเลาะกันทำไมเนี่ยฮะ
โอ้
ไข่มุกมันเล็กมากอ่ะ ก็คือนมแล้วก็ ออกหวานนิดหน่อย อร่อยอยู่
แล้วไข่มุกเป็นไง
หนึบหนึบ
หนึบใช่ไหม
ทุกอันที่เรากินมาคือหนึบหมดเลย
อืม
ร้านนี้คนต้องกินเยอะแน่ๆเลยอ่ะ
ก็นมอ่ะแต่ว่าไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ที่เขาขนของของของมันคือร้านอะไร เฮ้ยร้านนี้น่า
ไงบ้างเพื่อน อร่อย สั้นๆเลยเหรอ อร่อย
ก้อนใหญ่ตรงไหนอะก้อนมันเล็กกระต่าย
เออหนึบ แล้วมันเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะ
มึงมึงคุยกับกล้องหน่อย
เออมันเป็นเม็ดเล็กๆแล้วมันหนึบๆอ่ะหวานดี
เออ
อร่อยเลย
ไปค่ะ ดีมากทุกคนอันนี้เป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะคือแบบ ตั้งแต่เดินมาคืออันนี้รู้สึกหายเหนื่อยมาก
เพราะมันอยู่ในห้องแอร์เปล่า
ไม่หนึ่งแถมหนึ่งด้วย เรามารอนะคะ เราสั่ง
ก็ปิดฝา
เดี๋ยวเรามารอแล้วทุกคนเราสั่งอะไรไปวะโอนินาวามันม่วงนะคะ แล้วก็นมช็อกโกแลต อันนี้เป็นโอนิกาวามันม่วง อันนี้เป็นนมช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมอันนี้ก่อน อร่อย
แดกสลับกัน เอาอันแรกก่อนรสชาติเป็นไง
ไม่รู้ว่าแต่รู้ว่าชอบอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
มันบอกไม่ถูกกับมึง อร่อยแต่อันเนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนโกโก้เลยอะโกโก้แท้เลยอะอร่อย
ช็อกโกแลตอ่ะช็อกโกแลต
เฮ้ย อันนี้ อันนี้ชอบ อันนี้คือ
อร่อยโกโก้เลยอะโกโก้อะไรวะโกโก้ดิโกโก้
ใช่ ช็อกโกแลต <laughs> ทุกคนลืมบอกร้านอันเนี้ยอยู่ใน เอ็ม บี เค นะคะ เอ็ม บี เค ชั้นหนึ่งนะ คือไม่รู้ว่าจัดโปรโมชั่นทุกวันหรือเปล่านะ แต่ว่าไอ้วันเนี้ยคือแบบแจ็คพอตไงหนึ่งแถมหนึ่ง
แต่อยากกินผสมกัน
หกสิบเก้าบาท เออ ถ้าผสมกันก็อย่าหาทำนะคะ ไปค่ะนะ ตอนนี้เราก็จะกำกำลังจะกลับรถนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสรุปทุกอย่าง ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ วันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้กินไข่มุก แต่ว่าหลังจากจบคลิปนี้ก็จะพาทุกคนไปตรวจน้ำตาลในเลือดในในเลือดนะคะ ทุกคน เพราะว่าดูท่าคงจะสูงหมดทุกคนเลยนะคะ แล้วก็
หวานพอไปหมดนะ
เออไม่ได้กินน้ำเปล่าอะไรเลย
ไข่มุกนี่เข้าไปเด้งอยู่ในท้องเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วก็นี่ค่ะ อยากรีวิวเสื้อแบ็คพีคค่ะทุกคน อันนี้เราเป็นเจนนี่นะคะ ชอบมาก นี่มาซื้อกันได้นะคะที่สยาม Discovery นะคะ ไปแล้วทุกคน คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไม่ต้องพูดดีกว่า ไปแล้วทุกคนขอบคุณนะคะที่ติดตามผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บายบาย